สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาเรียกร้องให้อิหร่านยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไข ทรัมป์เขียนในโซเชียลมีเดียนะครับเรียกร้องให้อิหร่านยอมแพ้โดย ไม่มีเงื่อนไขนะครับในขณะเดียวกันทรัมป์ขู่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านว่า รู้นะว่าหลบซ่อนตัวอยู่ที่ใดและ ตกเป็นเป้าที่ง่ายนะครับในการจัดการแต่จะยังไม่ฆ่าอย่างน้อยในตอนนี้ แต่เราไม่ต้องการให้ ขีปนาวุธนะครับไปยิงที่พลเรือนรวมทั้งทหารอเมริกัน ความอดทนของเรากำลังหมดลง นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ โพสต์ล่าสุดนะครับถึงท่าทีที่แข็งกร้าวของสหรัฐอเมริกา ต่ออิหร่านนะครับส่วนทางด้านอิหร่านก็สวนกลับนะครับไม่กลัวคำขู่ของทรัมป์ อาจารย์ตอเลาะอาลี คาเมเนอีนะครับผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้ออกแถลงการอย่างท้าทาย ต่อคำขู่ของทรัมป์นะครับผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยระบุว่าเราต้องตอบโต้ระบอบไซออนิสต์ผู้ก่อการร้ายอย่างรุนแรงเราจะไม่มีความเมตตาต่อไซออนิสต์ เวลาอิหร่านนะครับพูดถึงรัฐบาลอิสราเอลจะใช้คำว่าระบอบไซออนิสต์นะครับคำกล่าวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาคขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยัน จุดยืนซ้ำอีกครั้งว่าอิหร่านต้องไม่ได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์อย่างเด็ดขาดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะให้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วม โดยตรงในสงครามความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ขณะที่เขากำลังประชุมกับทีม ความมั่นคงแห่งชาติในวันอังคารที่ผ่านมา สำนักข่าวหลายแห่งนะครับมีการรายงานว่า โดนัลด์ทรัมป์ได้ยกย่องการโจมตี ของอิสราเอลต่อ โรงงานนิวเคลียร์ของทางด้านอิหร่าน แต่จนถึงตอนนี้ยังคง หลีกเลี่ยงนะครับเข้าร่วมการปฏิบัติการโจมตี โดยเลือกที่จะใช้กำลังทหารของสหรัฐเพื่อช่วย อิสราเอลนะครับเล็งขีปนาวุธและ โดรนของอิหร่านนะครับเล็งยิงให้ตก ก่อนการประชุมความมั่นคงแห่งชาติที่ทำเนียบขาว เพื่อหารือเกี่ยวกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นทรัมป์กำลังพิจารณาที่จะให้สหรัฐเข้าร่วม ในความขัดแย้งนะครับสำนักข่าว Axios และ ซี บี เอส News รายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ว่าทรัมป์กำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะส่งกองทัพสหรัฐเข้าร่วมทำสงคราม และเปิดปฏิบัติการโจมตี โรงงานนิวเคลียร์ของ อิหร่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสถานที่ฝังยูเรเนียมในฟอร์โด นี่คือสิ่งที่ Axios รายงาน โดยอ้างถึงเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อ ฟอร์โดซึ่งเป็นโรงงานฝังยูเรเนียมที่มีการปกป้องอย่างหนัก ถูกโจมตีด้วย กองทัพอากาศของทางด้านอิสราเอล ในวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีสัญญาณว่าพื้นใต้ดินของโรงงานได้รับความเสียหายอย่างมี นัยสำคัญนะครับตามที่ราฟาเอล กรอสซีผู้อำนวยการใหญ่ของสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศได้กล่าว ทางอิสราเอลเองนะครับถ้าหากว่าจะต้องการทำลาย โรงงาน นิวเคลียร์ แห่งนี้จำเป็นนะครับที่จะต้องได้ bunker bomb นะครับหรือว่าระเบิด สำหรับ ระเบิดบังเกอร์ ซึ่งลึกลงไป ใต้ดินนะครับหลายสิบเมตรเลยทีเดียวแต่ว่าโรงงานนี้ ขุดลงไปนะครับ ใต้ดิน หลายสิบเมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเองไม่ง่ายนะครับที่ใช้ระเบิด บังเกอร์เพื่อที่จะ ทำลาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเซอร์เกย์ รัฐมนตรีช่วยนะครับเซอร์เกย์ รยาวกอฟนะครับได้เตือนอิสราเอลอย่า จริงๆจังนะครับว่าอย่าพิจารณาโจมตีสถาน นิวเคลียร์ของอิหร่านโดยกล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวจะเป็นการพัฒนาอย่างร้ายแรงและจะเป็นการลบล้างแนวความคิดทั้งหมดที่มีอยู่ในด้าน การ ประกันความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ ในขณะเดียวกันรัสเซียได้ย้ำถึงความมุ่งมั่นในการ ป้องกันความขัดแย้งเพิ่มเติมและการสนับสนุนการแก้ปัญหา ทางการทูตเป็นวิธีหลักในการจัดการกับข้อกังวลเกี่ยวกับการแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ ทางอิสราเอลได้เริ่มการโจมตีทางอากาศต่ออิหร่าน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยอ้างว่าอิหร่านกำลังใกล้ จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้ อิหร่านได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวและตอบโต้ การปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลโดยการยิงขีปนาวุธและ โดรนหลายระลอกสร้างความบอบช้ำให้กับอิสราเอลเป็นอย่างมากณเวลานี้ ทางอิสราเอลเองนะครับกำลังเพลียงพล้ำนะครับถ้าอ่านเกมดีๆจึงต้อง รีบส่งแรงกดดันให้สหรัฐอเมริกาหรือว่าให้โดนัลด์ทรัมป์นะครับ เข้าร่วมปฏิบัติการกับทางด้านอิสราเอลด้วยนะครับเพื่อที่จะ ทำสงครามกับทางด้าน อิหร่าน จะเห็นได้ว่า ทางอิสราเอลเองสหรัฐอเมริกาเองอ้างว่าอิหร่านนะครับกำลัง ใกล้ที่จะถึงจุดนะครับที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ได้แต่การโจมตีของทางด้านอิสราเอลเองนั้นมุ่งนะครับที่จะ เปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง ของทางด้านอิหร่านนะครับเห็นได้จากการลอบสังหารผู้นำทางด้านการทหารหลายคนรวมทั้ง นักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิ ของทางด้านอิหร่านมีการถล่ม อิหร่านห้าสิบกว่าจุดนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมา พูดง่ายไม่ได้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์อย่างเดียวนะครับต้องการทำลายอิหร่านให้ย่อยยับนะครับแต่ว่า สื่อตะวันตกที่รายงานออกมา ให้ภาพนะครับหรือว่าให้ความรู้สึกว่าทางอิสราเอลเองมุ่งนะครับโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อว่าอิหร่านจะไม่สามารถนะครับพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งจะเป็นภัย ต่อความมั่นคงของทั้งอิสราเอลและ ภูมิภาคนะครับ การตอบสนองที่รุนแรงต่อการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่านจาก ชุมชนนานาชาติส่วนใหญ่แสดงเห็นว่าอิสราเอลได้รับการสนับสนุน จากประเทศที่ทำหน้าที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเท่านั้นนะครับ หมายถึงกลุ่มประเทศ นาโต้นะครับ เช่นอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมนี สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตี ที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลณเวลานี้แต่ว่าประเทศส่วนใหญ่ของโลกนั้น เห็นอกเห็นใจนะครับอยู่ฝ่ายอิหร่านเพราะว่า เป็นประเทศที่ถูกกระทำนะครับถูกกระทำก่อนอย่างรุนแรง ทั้งๆที่อิหร่านกำลังเจรจา กับทางด้านสหรัฐนะครับกำลังจะมีการเจรจารอบที่ห้า เกี่ยวกับโครงการ นิวเคลียร์ของทางด้านอิหร่านซึ่งอิหร่านบอกว่าไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ ทางสหรัฐอเมริกาก็รู้อิหร่านไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์ ส่วนโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านมุ่งพัฒนาเพื่อพลังงานเท่านั้นอิหร่านยอมถึงขนาดให้ สหรัฐอเมริกานะครับส่งตัวแทนมาตรวจสอบโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ รวมทั้งให้มีคณะกรรมการนานาชาติมาตรวจสอบนะครับพูดง่ายว่าอิหร่านยอมทุกอย่าง เพื่อที่จะ บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับทางด้านสหรัฐ สหรัฐจะได้ยกเลิกการ sanction อิหร่านอิหร่านจะได้เข้าสู่ประชาคมโลกนะครับเพราะว่าอิหร่านเองถูก ทางสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือว่าตะวันตก sanction มาเป็นเวลาสามสิบปีสี่สิบปีแล้ว เพราะเองมาถึงจุดที่อิหร่านต้องการที่จะกลับไปสู่ประชาคมโลกอย่างจริงจัง อันเห็นได้จากการที่อิหร่านสมัครเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม บริกส์ นะครับซึ่งเป็น กลุ่ม ของประเทศกำลังพัฒนานำโดยจีนและรัสเซียที่ต้องการสร้างระเบียบเศรษฐกิจและระเบียบการเงินโลกใหม่ ที่เป็นอิสระ ต่อระเบียบโลกปัจจุบันที่ อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มแองโกล อเมริกัน ส่วนฝ่ายสนับสนุนอิสราเอลได้กดดันคณะกรรมการของสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศให้ผ่านมติต่อต้านอิหร่านนะครับที่พูดง่ายว่ามีอคตินะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่ง ทำให้ อิสราเอลเองมีข้ออ้างนะครับนำไปสู่ การ ทำสงครามณเวลานี้นะครับ ทางทรัมป์เองหลังจากที่ได้มีการพบปะกับ ทีมงานสภาความมั่นคงในวันอังคารแล้ว ก็ได้พบกับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของทางด้านอิสราเอล ที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาและได้มีการพูดคุยกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาวนะครับการพูดคุยนั้นดำเนินไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่า ทางเจ้าหน้าที่ของทางด้านสหรัฐ ยอมรับนะครับว่าทรัมป์กำลังพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะเข้าร่วมสงครามเพื่อโจมตีสถานีอุโมงค์ฟอร์โด ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตยูเรเนียมของอิหร่านทรัมป์เขียน Twitter นะครับเมื่อวานนี้ว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกาได้ควบคุมน่านฟ้า ของอิหร่าน ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งสัญญาณนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมโจมตีอิหร่านเพราะว่าถ้าหากว่าควบคุมน่านฟ้าได้ เครื่องบินรบของทางด้านสหรัฐอเมริกาก็สามารถบินเข้าไปในน่านฟ้าของอิหร่านได้โดยไม่ต้องเกรงกลัว ระบบป้องกันภัยอากาศแต่ว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดนั้นจริงไม่จริง เราไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าทรัมป์ต้องการนะครับ ที่จะใช้คำพูด เพื่อที่จะบลัฟนะครับข่มขู่ ปากอย่างแต่การกระทำอีกอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่ น่าคิดเหมือนกันก็คือคำเตือนของทรัมป์ว่า ชาวอิหร่านที่อาศัยอยู่ในกรุงเตหะราน ควรที่จะอพยพออกจากเมืองหลวงโดยเร็ว นี่คือคำเตือนคำหนึ่งของทางด้านทรัมป์นะครับที่ทำให้ หลายคนนะครับ คาดการณ์ว่าทางสหรัฐอเมริกา อาจจะโจมตีอิหร่านในเร็ววันนี้ทรัมป์ได้กลับจากการประชุม จี เจ็ด นะครับก่อนกำหนดนะครับโดยกลับไปยังกรุงวอชิงตัน หลังจากประชุมที่แคนาดานะครับในวันจันทร์ความจริงต้องอยู่ถึงวันอังคาร เพื่อที่จะเรียกประชุม อย่างเร่งด่วนกับทีมงานฝ่ายสภาความมั่นคง เพื่อที่ประเมินสถานการณ์ ในอิหร่านหรือว่าสงครามระหว่างอิหร่านกับทางด้านอิสราเอลเองนะครับ แต่ว่า ทาง ทีมงานของทรัมป์ก็รู้ดีว่าอิสราเอลเองตอนนี้อยู่ในฐานะลำบากนะครับเพราะว่าโดน ขีปนาวุธรวมทั้งโดรนของทางด้าน อิหร่านโจมตีอย่างไม่ยั้งเลยทีเดียว การแลกหมัดกันนะครับดำเนินมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับมาจนถึง ตอนนี้นะครับวัน พุธก็คือ ดำเนินมาแล้วห้าวันเต็มๆนะครับ นึกภาพเอานะครับว่าอิสราเอลเองโดน ขีปนาวุธโดรนของอิหร่านวันหนึ่งสองร้อยกว่าลูกนะครับ สร้างความเสียหาย อย่างยับเยินให้กับอิสราเอลในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพสนามบิน ท่าเรือนะครับตึกที่ทำงานของโมซาดนะครับตึกที่ทำงานของกระทรวงกลาโหม ฝ่ายความมั่นคง แหล่ง โรงงานพลังงาน ของทางด้าน อิสราเอลนะครับ กรุงเทลอาวีฟเองก็ตกเป็นเป้าของการโจมตีของอิหร่านอย่างไม่ยั้งมือเลยทีเดียว ชาวอิสราเอลนะครับไม่เคยต้องเผชิญกับการโจมตีในลักษณะนี้นะครับตลอดระยะเวลาของการดำรงอยู่ของ ประเทศมาเป็นเวลาเจ็ดสิบกว่าปี เกือบจะแปดสิบปีนะครับส่วนใหญ่อิสราเอลจะเป็น ผู้ที่ไปโจมตีประเทศอื่นนะครับ แล้วประชาชนชาวอิสราเอลก็ให้การสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการก่อสงครามกับเพื่อนบ้านนะครับในการรุกดินแดน ของปาเลสไตน์อีกด้วยแต่ตอนนี้ต้องเผชิญกับศึกหนักเลยทีเดียว หากว่าสงครามยังคงยืดเยื้อไปนะครับ ทางอิสราเอลเองจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวก่อนเนื่องจากว่ามีขนาดเล็กกว่า อิหร่าน เป็นอย่างมากเลยทีเดียว หลายสิบเท่านะครับ อิหร่านเองเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ประชากรเกือบร้อยล้านคน อาจจะใหญ่กว่าอิสราเอลประมาณเจ็ดสิบเท่านะครับเห็นจะได้ เพราะฉะนั้นเองอิสราเอลเองถ้าหากว่าถูกโจมตีอย่างนี้ ไปอีก ไม่กี่สัปดาห์นะครับ อาจจะเป็นง่อยลงไปก็ได้เพราะว่า ไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะรองรับการดำรงอยู่ของการเป็นประเทศประชาชนคงต้อง พยายามหาทาง ลี้ภัยนะครับออกนอกประเทศแต่มีรายงาน ว่ารัฐบาลของอิสราเอลสั่งนะครับไม่ให้สายการบิน บินนะครับเพื่อจะนำพาชาวอิสราเอลออกไปเพราะฉะนั้นก็คงลำบากนะครับ ผู้ที่ทำงานอยู่ใน อิสราเอลตอนนี้ก็เหมือนติดกับติดกับดักนะครับไม่สามารถที่จะออก มาได้ รองประธานาธิบดี เจ ดี แวนส์นะครับได้ ออกมาปกป้องการตัดสินใจของโดนัลด์ทรัมป์โดยกล่าวว่าประธานาธิบดีได้แสดงความยับยั้งชั่งใจอย่างมากในการรักษา นะครับ ผลประโยชน์นะครับของกองทัพสหรัฐรวมทั้ง ปกป้องนะครับทหารและพลเมืองของเราทรัมป์ได้ขู่อิหร่านนะครับว่าอย่าได้แตะต้อง ฐานทัพของสหรัฐรวมทั้ง ทหารของ ทางด้านสหรัฐอเมริกาที่ประจำการในภูมิภาคตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกามี ฐานทัพกระจายไปทั่วตะวันออกกลางไม่ว่าจะในซาอุดิอาระเบีย คูเวตกาตาร์ ยู เอ อี บาห์เรน จอร์แดนนะครับ และมีทหารประจำการอยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นายเลยทีเดียว ทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับเตือนผู้นำสูงสุดของอิหร่านว่าเรารู้ว่าเขาซ่อนอยู่ที่ไหนเขาคือเป้าหมายที่ง่ายแต่ตอนนี้เราจะไม่ทำร้ายเขา นี่คือคำขู่ของทรัมป์นะครับต่อผู้นำสูงสุดของทางด้านอิหร่าน ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าเบนจามินเนทันยาฮูต้องการที่จะ สังหารนะครับผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ท่านอายาตอลเลาะห์นะครับคาเมนีนะครับ แต่ว่าทรัมป์ก็คัดค้านนะครับเพราะว่าจะทำให้สถานการณ์บานปลาย มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์ตอนนี้ก็ทำให้เกิดความตึงเครียดในกลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพราะว่าทรัมป์เองได้รับการเลือกตั้งจากการ ให้คำมั่น ว่าจะ ทำให้สหรัฐอเมริกากลับมายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งโดยการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับและเปิดโอกาสให้คนอเมริกัน ได้มีงานทำมีการ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นจะลดการให้การสนับสนุน กับต่างประเทศและจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในสงคราม ที่ต่างประเทศอีกนะครับไม่เหมือนประธานาธิบดีคนก่อนๆของทางด้านสหรัฐอเมริกา ที่ มีการทำสงครามอย่าง ต่อเนื่อง แต่ทรัมป์ มาถึงตอนนี้ยังไม่ได้ทำตามสัญญานะครับพูดง่ายว่าบิดพลิ้วสัญญาเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าหากว่าได้เป็นประธานาธิบดีสงครามยูเครนจะต้องจบภายในหนึ่งวัน แต่ทรัมป์เข้ามาเป็นประธานาธิบดีในวันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึงป่านนี้นะครับ สิบแปด มิถุนายนแล้วยังไม่มีวี่แววว่าสงครามยูเครนจะสามารถยุติลงไปได้สงครามยุติ ได้นะครับถ้าหากว่าทรัมป์เพียงแค่สั่งให้ถอนความช่วยเหลือให้กับยูเครนแต่สหรัฐอเมริกายังคงให้ความช่วยเหลือยูเครนทางด้านการทหาร อาวุธรวมทั้งเงินทองอยู่ ส่วนตะวันออกกลางทรัมป์ก็เคย กล่าวโจมตีทั้งโอบามานะครับรวมทั้ง โจไบเดนว่าไปยุ่งเกี่ยวในสงคราม ที่ต่างแดน ถ้าหากเขาเป็นประธานาธิบดีนะครับเขาจะนำทัพ หรือว่าถอนทหารนะครับ กลับบ้านแต่ณเวลานี้ทรัมป์กำลังพิจารณานะครับที่เข้าร่วมสงคราม ในตะวันออกกลางอย่างจริงจังการตัดสินใจของทรัมป์นะครับ จะถือว่าเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับไม่เพียงแต่ต่อการเป็นประธานาธิบดีของตัวเองแต่ว่าจะมีผลนะครับ ต่อ สงครามโลกที่จะเกิดขึ้น อีกด้วยเพราะว่า ถ้าว่าสหรัฐอเมริกาโจมตีอิหร่านแน่นอนเลยทีเดียวอิหร่านนะครับจะเรียกร้องนะครับให้พันธมิตรเข้ามาช่วยและพันธมิตรของอิหร่านไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย จีนหรือปากีสถานก็พร้อมนะครับที่จะ ยืนหยัด ช่วยเหลือ อิหร่านอย่างเต็มที่ทางปากีสถานนะครับบอกว่าถ้าหากว่าอิสราเอลใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีอิหร่าน ปากีสถานก็จะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตี อิสราเอล ยังนึกภาพไม่ออกว่าถ้าหากว่าทรัมป์เข้าร่วมสงคราม กับทางด้านอิหร่านสหรัฐอเมริกาจะมีชัยหรือไม่เพราะว่ามีการศึกษามีการทำวิจัย มีการสร้าง scenario การเข้าร่วมสงครามกับทางด้านอิหร่านแล้วปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถเอาชนะ อิหร่านได้การที่จะทำสงครามกับอิหร่านสหรัฐอเมริกาจำเป็นนะครับที่จะต้องยกพล เคลื่อนย้ายกำลังพลหลายแสนนายนะครับเข้าภูมิภาคตะวันออกกลางการเคลื่อนกำลังพลเข้าไปจะตกเป็นเป้าของทางด้านขีปนาวุธของทางด้านอิหร่าน ซึ่งจะได้รับความช่วยเหลือทางด้าน เทคนิคทางด้านการทหารจากรัสเซีย จีน รวมทั้งเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะมาช่วยอีกด้วย ฐานทัพของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคจะตกเป็นเป้า ของการทำลาย จากขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของทางด้านอิหร่านอิหร่านมีการเตรียมความพร้อมนะครับในการทำสงคราม มาเป็น เวลาหลายสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ของอิหร่านโดยเฉพาะยิ่งขีปนาวุธและโดรนมีอยู่ในสต็อกเป็นจำนวนมากอิหร่านสามารถที่จะ ทำสงครามที่ยืดเยื้อได้นะครับ ในทางตรงข้าม ทาง อิสราเอลเองไม่สามารถที่ทำสงครามที่ยืดเยื้อได้ และถ้าว่าสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามแล้ว มันง่ายนะครับแต่การที่จะปิดเกมหรือว่าออกจากสงครามนั้นยากและการทำสงครามของทรัมป์นั้นอย่างที่บอกนะครับขัดกับ คำมั่นสัญญาให้กับขบวนการ Make America Great Again ซึ่งเป็นขบวนการซึ่งสนับสนุนให้ทรัมป์ ให้ได้เป็นประธานาธิบดีต้องการให้สหรัฐอเมริกาถอนตัวจากการเกี่ยวข้อง กับสงครามที่ต่างประเทศ ตอนนี้เองก็มีการ ถกเถียงกัน อย่างมากเลยทีเดียวภายในสหรัฐอเมริการะหว่างกลุ่ม มักกะนะครับ Make America Great Again กับกลุ่ม Neocon หรือว่ากลุ่ม Liberal กลุ่มเสรีนิยมที่ต้องการให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามหรือว่ายังคงเดินหน้าเกี่ยวข้องกับกิจการที่ต่างประเทศอยู่ เพราะนั้นเองถ้าหากว่าทรัมป์นะครับมีคำสั่งให้สหรัฐอเมริกา เข้าร่วมสงครามเพื่อช่วยอิสราเอลณเวลานี้ รับรองเลยทีเดียวทรัมป์จะถูกโจมตีอย่างรุนแรง จากกลุ่มที่สนับสนุนเขา โดยจะกล่าวหาว่าเขาทรยศนะครับต่ออุดมการณ์ Make America Great Again ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับที่ทรัมป์ จะ ตัดสินใจแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์ ใกล้นะครับที่จะตัดสินใจที่เข้าร่วมสงครามเนื่องจากว่าถ้าหากว่า ไม่ร่วม สงครามอิสราเอลเองนะครับจะพังพินาศ ภายในไม่กี่ สัปดาห์ข้างหน้าเพราะว่าอิสราเอลเองระบบป้องกันภัยทางอากาศตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่สามารถที่จะต้านทานขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ของทางด้านอิหร่านได้ Hypersonic Missiles นะครับ และอิหร่านยังคงมีของดีอยู่ที่ยังไม่ได้โชว์หรือว่ายังไม่ได้เอาออกมาใช้นะครับ อิหร่านขู่อิสราเอลนะครับว่า ให้รอดู เดี๋ยวสักพักก็จะได้เห็นนะครับอาวุธที่ทรงอานุภาพ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนของทางด้านอิหร่าน คำขู่นี้นะครับเป็นคำขู่ที่ ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นนะครับเพราะว่าอิหร่านเองมีศักยภาพ ที่จะทำลายอิสราเอล หรือว่าลบอิสราเอลออกจากแผนที่ก็เป็นไปได้ ทางอิสราเอลเองมีอิทธิพลเหนือการเมืองของทางด้านสหรัฐอเมริกา เบนจามินเนทันยาฮูนะครับมีอิทธิพลเหนือสภาคอนเกรสนะครับมีจำนวนสสสวอยู่ในกระเป๋ามากกว่าโดนัลด์ทรัมป์เสียอีกนะครับจากการที่อิสราเอลเองมีการผลประโยชน์ของกลุ่มนายธนาคารยิวนะครับ ที่ฝังตัวอยู่ในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลา ช้านานแล้วค่อยๆสร้างอิทธิพลทางด้านการเงิน ทางด้านธุรกิจทางด้านเศรษฐกิจนะครับก่อนที่จะ เข้าไปสู่การเมืองและความมั่นคงของทางด้านสหรัฐด้วยเหตุนี้เอง อิสราเอลเองจึงได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา หลายสิบปีติดต่อกันตั้งแต่ก่อตั้งประเทศนะครับ สามพัน ล้านเหรียญอาวุธยุทโธปกรณ์ของอิสราเอลก็ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่อิสราเอลอยู่ได้นะครับจากการ สนับสนุนของทางด้านสหรัฐอเมริกาถ้าปราศจาก สหรัฐอเมริกาแล้วอิสราเอลเองไม่สามารถที่จะ ดำรงอยู่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสงครามนอกบ้านอิสราเอลเองตอนนี้ก็เปิดศึก รอบด้านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะทำสงครามกับฮามาสในฉนวนกาซาปิดประตูตีแมวนะครับทำให้ประชาชน ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากในฉนวนกาซา ซึ่งทั้งโลกนะครับมองว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทำสงครามกับชาวปาเลสไตน์ที่เวสต์แบงก์นะครับ รวมทั้งนะครับมีการโจมตีซีเรียโจมตีเลบานอนนะครับและทำสงครามกับเยเมน การเปิดศึกกับทางด้านอิหร่านจึงเป็นการกระทำที่ พูดง่ายว่า stretch out นะครับเป็นการ ก่อสงครามที่เกินกำลังของทางด้านอิสราเอลเพราะอิสราเอลคิดว่านะครับ จะทำสงคราม ในระยะสั้นเท่านั้นก็คือหมัดเดียวน็อกนะครับตุ้มเดียวจอด ก็คือวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาแต่อิหร่านนะครับตั้งตัวได้แม้ว่า จะ ได้รับความเสียหายหรือว่าได้รับความบอบช้ำเป็นอย่างมาก เมื่ออิหร่านตั้งหลักได้ ก็ยิงขีปนาวุธตอบโต้ทางด้านอิสราเอลนะครับใช้ลูกยาว ทำให้ระบบไอออนโดมของทางด้านอิสราเอลต้อง ทำงานหนักและอิสราเอลเองก็มีขีปนาวุธยิงปกป้องนะครับปก ภัยทางด้านอากาศที่จำกัด และนับวันก็เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล มีความอ่อนแอนะครับทำงาน ไม่ได้ผลเหมือนเดิมเมื่อไม่ได้ผลเหมือนเดิมนะครับขีปนาวุธของอิหร่าน ก็แล่นเข้าน่านฟ้าของอิสราเอลอย่างง่ายดายและสามารถที่จะเลือกเป้านะครับว่าจะทำลาย จุดไหนจุดไหนณขณะนี้อิหร่านนะครับจะเดินหน้าทำลาย แสนยานุภาพ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารของทางด้านอิสราเอลนะครับ ให้เป็นอัมพาตไปเลยเพื่อว่าอิสราเอลเองจะไม่ได้เป็นภัย ต่อ ภูมิภาคหรือว่าต่ออิหร่านต่อไปคล้ายๆกันกับที่ประธานาธิบดีปูติน ที่กำลังดำเนินสงครามที่ยืดเยื้อในยูเครนเพื่อมุ่งทำลายกองทัพของยูเครนเพื่อว่า ยูเครนต่อไปจะได้ไม่ได้เป็นภัยต่อรัสเซียสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ